สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งาน โซลินอยด์ วาล์ว นะครับ โดยที่จะรวมปัญหาต่างๆที่เจอมานะครับ เพื่อมาแจ้งให้ระวัง โดยทางร้านจะขายนะครับ มีขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ก็คือเกลียวน้ำเข้าเนี่ย หนึ่ง นิ้ว แล้วก็เกลียวน้ำออกก็ หนึ่ง นิ้วเหมือนกัน โดยน้ำเข้าออกทิศทางให้ดูด้านบนนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่นะครับ ว่าน้ำเข้าทางไหนออกทางไหนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นก้านปรับปริมาณน้ำก็คือสามารถหลีน้ำได้เบาปริมาณน้ำได้ คือไม่ให้ตัวแผ่นยางไดอะเฟรมมันขึ้นมาสูงมาก ปริมาณน้ำก็จะลดลงนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นวาล์วสำหรับเปิดปิดแมนนวล ผมจะเรียกว่าวาล์วฉุกเฉินละกันเนาะ เพราะว่าบางครั้งพอใช้งานเนี่ย ไปเปิดปิดบ่อยๆเนี่ย มันก็จะสึกหรอ มันก็จะเสื่อมได้นะครับ โดยการเปิดที่ถูกต้องเปิดแค่นิดเดียว ไม่ได้เกี่ยวว่าเปิดเยอะและปริมาณน้ำจะออกเยอะนะครับ มันแค่เปิดเพื่อที่จะดันแท่งเหล็กที่อยู่ในคอยเนี่ยขึ้นไปนิดนึงเพื่อระบายน้ำออกมานะครับ วาล์วเป็นวาล์วแรงดันนะครับ โดยใช้ระบบโซลินอยด์วาล์วก็คือต้องใช้แรงดันน้ำช่วยในการเปิดและปิดนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำไม่มีแรงดันใช้ไม่ได้ ตรงนี้คือถ้าเกิดเราถอดคอยออกมาเอาให้เห็นชัดๆนะครับ เวลาเราบิดเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเขี้ยวไปดันตัวแท่งเหล็กของคอยขึ้น เปิดแค่นิดเดียวนะครับ ย้ำแล้วก็แนะนำว่าให้ใช้เฉพาะตอนที่จำเป็น เช่นไฟดับ เราต้องการลดน้ำอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเปิดปิดบ่อยๆเลย ผมแนะนำว่าควรจะต่อท่อแยกทำบายพาสแยกนะครับ คุณสมบัติลักษณะการสร้างโซลินอยด์วาล์วไฟฟ้ามาคือใช้การสั่งงานเปิดปิดโดยใช้ไฟฟ้า ไม่ได้สร้างมาเพื่อที่ให้มาเปิดปิดแบบแมนนวลนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงการใช้งานเปิดปิดแบบแมนนวลได้ มันก็จะลดปัญหาเรื่องการรั่วซึมนะครับ ตรงจุดนี้ไปได้ คราวนี้มาดูเคสนะครับ ที่ส่งกลับมาให้ทางร้านดู คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน อย่างเจ้านี้ที่ส่งมาคือต่อท่อ พี วี ซี ใช้กาวประสาน แล้วต่อโซลินอยด์วาล์วเข้าไปเลยโดยที่ไม่ได้ล้างท่อก่อน คราวนี้กาวก็เลยมาติดอยู่ในโซลินอยด์วาล์วก็เปลี่ยนใหม่ เจ้านี้ที่เจอคือสูบน้ำจากบ่อขึ้นมาแล้วไม่ได้ใส่กรองนะครับ เจออาการน้ำไหลไม่หยุด แล้วก็ไปเจอเศษหิน ส่งมาให้ทางร้านดู ทางร้านก็แกะดูก็เจอเศษหินไปค้างในวาล์ว แต่ปัญหาเลยคือพอมีปัญหาเนี่ยก็ไปเปิดหมุนเปิดปิดเปิดปิด คืออยากไม่ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็พยายามแก้ปัญหา แต่พอไปแก้อย่างเงี้ย กลายเป็นว่าตัววาล์วแมนนวลอะสึกไปด้วย เดี๋ยวตัวนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้ผมดึงผมผมผมลองถอดออกมาเนาะ จะได้เห็นภาพด้านในเลย คือเป็นอีกเจ้าหนึ่งส่งมานะครับ เปิดปิด แล้วมันสึก สังเกตตรงปลายนะครับ มันจะสึก เห็นไหมฮะ เพราะว่าไปเปิดปิด อย่างเจ้านี้เปิดปิดเล่นตอนไม่มีน้ำนะครับ เปิดไปเปิดปิด เปิดปิดเล่น คราวนี้มันก็สึก มันก็ดันนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย บางครั้งอะพอเราไปเปิด เปิดสุดแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราไปดันอีกอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลกับซีลยางนะครับ ประเก็นยาง คราวนี้มันก็จะเกิดการรั่วซึมตรง วาล์วเปิดปิดแบบแมนนวลสีแดงนะครับ อันนี้คือปัญหาที่เจอบ่อย เพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้ระวังนะครับสามเรื่องก็คือถ้ามีการใช้น้ำยาประสานกาวประสานให้ไล่น้ำในท่อก่อน ถ้ามีใช้น้ำที่มีตะกอนก็ควรจะติดกรอง อย่างน้อยก็ควรจะเป็นกรองเกษตรนะครับ แล้วคราวนี้เราจะมาดูแล้วก็อย่างที่สามนะครับ ก็คือการใช้วาล์วแมนนวลนะครับ คราวนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาลูกค้าจะ เอาไปใช้กับตามบ้านเรือน ซึ่งเป็นท่อขนาดหนึ่งทับสองหรือว่าสามทับสี่เนี่ย ผมก็แนะนำว่าหาตัวลดเกลียว ซึ่งทางร้านก็มีขายให้นะครับ ก็คืออย่างตัวนี้นะครับ ก็คือจะลดจากขนาด หนึ่ง นิ้วเป็นหนึ่งทับสอง สมมุติว่าเราใช้ท่อหนึ่งทับสองเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปใช้โซลินอยด์วาล์วขนาดหนึ่งทับสอง เราก็มาซื้อตัวนี้ใส่ได้เลย นะครับ ข้อดีของมันคือถ้าเกิดสมมติโซลินอยด์วาล์วขนาดหนึ่งทับสองหรือ หนึ่ง นิ้วราคาเท่ากัน ผมแนะนำว่าเล่น หนึ่ง นิ้วไปเลยนะครับ เพราะวาล์วมันใหญ่กว่า แล้วมันประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตรองรับได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อกับทางร้านเนี่ย ทางร้านจะมีประเก็นยางรองไว้ให้ด้วยนะครับ ก็คือจะลดโอกาสรั่วซึม แล้วก็ตอนที่ลูกค้าเอาไปประกอบนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะใช้เทปพันเกลียวพันไว้ก่อนนะครับ เพื่อช่วยให้มันแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ อย่างตรงนี้ก็คือจะแปลงจาก หนึ่ง นิ้วเป็นสามทับสี่นะครับ ตัวนี้ อ่าอีกด้านหนึ่งเราอาจจะเป็นว่าโอเคน้ำเข้าเป็น อ่าสามทับสี่น้ำออก อาจจะไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ก็อาจจะเป็นหนึ่งทับสองก็ได้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเข้าแบบสามทับสี่นะครับ ผ่านโซลินอยด์วาล์วหนึ่งนิ้ว แล้วก็มาออกเป็นใช้ท่อข้อต่อแบบหนึ่งทับสองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นประเก็นยางนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ การติดตั้งการใช้งานคร่าวๆนะครับ การติดตั้งมีหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่า แนะนำว่าควรจะดูนะครับว่าคุณสมบัติและข้อจำกัดของสินค้ามันคืออะไร แล้วก็ไปติดตั้งให้มัน ถูกต้องนะครับ มันก็จะใช้ได้นานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ